เผ็ดจนไฟออกจากปากจริงเหรอ เดี๋ยวตามพี่ Achara ไปท้าพิสูจน์กันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพี่ Achara World อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ Achara จะพาเพื่อนๆไปท้าพิสูจน์ความเผ็ดนะคะ เป็นอาหารของชาวเกาหลีนะคะ นั่นก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ชื่อยี่ห้อว่าบุนดักนะคะ ไม่ทราบว่าพี่ Achara อ่านถูกหรือเปล่านะคะขอเกริ่นนิดนึงนะคะว่าพี่ Achara น่ะเคยทานเผ็ดแบบสุดๆมาก่อน เพราะเป็นคนใต้นะคะ แต่ตอนนี้ความเผ็ดลดน้อยลงเยอะมาก เพราะว่ารับกระเพาะรับไม่ได้นะคะ แต่วันนี้อยากจะลองท้าพิสูจน์ที่ใครๆบอกว่าเผ็ดจนไฟออกจากปากมันจริงหรือเปล่านะคะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะ เด็กแรกเกิดกับผู้ใหญ่อายุเกิน100 ปีห้ามเลียนแบบพี่ Achara เด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวตามพี่ Achara ไปท้าพิสูจน์กันเลยค่ะ ว่าพี่ Achara จะวางช้อนหรือกินต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะพี่ Achara ก็ได้ตั้งหม้อน้ำนะคะ รอไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดซองกันดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เป็นครั้งแรกเลย นะคะที่ ซื้อมารับประทานนะคะ เดี๋ยวไปดูกันซิว่ามีอะไรบ้าง ก็มีเส้นนะคะที่ทำมาสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ จะสีออกขาวๆนวลๆนะคะ มันไม่เหลืองนะคะ แล้วก็จะมีซองปรุงรสนะคะ เป็นผงเหมือน ใบกระเทียมหรือใบอะไรนี่แหละค่ะ ใบ อะไรนะ ใบต้นหอมนะคะ ต้นหอมแห้ง แล้วก็มีถุงซอส ปรุงรสนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนิดนึงนะคะ พี่ Achara ก็จะใส่เส้นบะหมี่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยก็ได้นะคะ ทีนี้ความเผ็ดของมันเนี่ยพี่ Achara อยากจะท้าเรียวๆนะคะ ว่ามันเผ็ดร้อนแค่ไหน แต่ อยากจะใส่ ผักลงไปแล้วก็ กุ้งนิดหน่อยนะคะ ให้ดูน่ารับประทานนะคะ พี่ Achara ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ ซอสลงไปเลยนะคะ แกะซอสลงไปเลยค่ะ ที่เขาบอกว่าเผ็ดจนไฟแลบออกจากปากนี่มันจริงหรือเปล่าเนาะ อยากจะรู้จังเลย ใส่น้ำก็ไม่ได้เยอะหรอกนะคะ ซอสก็เป็นสีออก น้ำตาลแก่นะคะ เหมือนกะละแมวเลยนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ไม่ให้เหลือนะคะ อยากจะรู้นะ อยากจะรู้หนาว่ามันจะเผ็ดแท้แค่ไหนนะคะ แล้วก็จะใส่ ผงอะไรน่ะ ผงปรุงรสนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ รอให้บะหมี่มันออก นิ่มๆนะคะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ ตอนนี้บะหมี่เรากำลังเดือดนะคะ จะรอให้เขานิ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวก็รู้นะคะว่าพี่อัชราจะมีไฟออกจากปากไหมเนาะ ในระหว่างที่รอนะคะพี่อัชราขอพูดนิดนึงว่าสมัยตอนพี่อัชอยู่เมืองไทยนะคะ เป็นคนใต้แล้วก็ทานเผ็ดมากๆเลยนะคะ นิสัยของคนใต้เนี่ยอาหารรสจะจัดนะคะ ทานเผ็ดมาตั้งแต่เด็กๆจนถึงโตเป็นสาวนะคะ แต่ปัจจุบันเนี้ยมาอยู่ในต่างประเทศแต่งงานนะคะสามีทานเผ็ดไม่ได้เขาไม่ใช่คนไทยนะคะ เสร็จแล้วลูกๆเราก็ทานเผ็ดไม่ได้ อาหารแต่ละมื้อก็จะทำแบบจืดนะคะ ทีนี้ความเผ็ดเนี่ยเราก็ลดน้อยถอยลงไปนะคะพี่อัชราทานเผ็ดทีไรก็จะปวดท้องทุกครั้งนะคะ แต่วันนี้ก็อยากจะลองปวดท้องอีกดูว่า จะไหวไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาท้าพิสูจน์กันค่ะ ตอนนี้เส้นหมี่ก็เริ่มจะนิ่มๆแล้วนะคะ ความจริงแล้วอยากจะลองเพียวๆเลยนะ ว่ามันจะเผ็ดแท้แค่ไหน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยว่ากันใหม่นะคะ เอาแบบนั้นดีกว่า จะไม่ใส่ผักนะคะ แต่ขอใส่กุ้งนะคะ ให้มันมีรสชาติกลมกล่อมนิดนึงนะคะ ใส่ผักแล้วมันจะหมดความเผ็ดลงไปเนาะ แต่ขอใส่พริกหวานลงไปนะคะ กลิ่นฉุนขึ้นมาเลย ความเผ็ดฉุนขึ้นมาเลยนะคะ โอ้โห สงสัยน่าจะเผ็ดไฟออกจากปากแน่ๆเลยเนี่ย จะจามเลยค่ะ ขอโทษนะคะ จามจริงๆเลยกลิ่นเผ็ดขึ้นมาแล้วนะคะ จะให้เส้นนิ่มเยอะๆนะคะ มันจะได้ซึมซับความกลมกล่อมของน้ำซอสเข้าไปนะคะ พี่อัชราเตรียมกุ้งไว้แล้วค่ะ รอให้เส้นหมี่ เขานิ่มดีนะคะ ตอนนี้นะคะบะหมี่ของเราก็นิ่มแล้วนะคะ ความเผ็ดก็ซึมเข้าไปในเส้นหมี่แล้วนะคะ เส้นบะหมี่ เราจะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่ให้มันมีรสชาตินะคะ อยากจะ ทดลองรสชาติเพียวๆของเขาอะว่ามันเผ็ดจริงไหมนะคะ กินได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยรู้กันนะคะ ท้าพิสูจน์กันเลยค่ะวันนี้ที่ใครๆบอกว่าเผ็ดออกจากปากไฟออกจากปากมันจริงหรือเปล่า โอเค รอให้กุ้งสุกนิดนึงนะคะ พี่อัชราก็จะปิดเตาเลยนะ เสร็จแล้วนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่พี่อัชราทำไปเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาที่เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ดูสีน่าจะเผ็ดจริงๆเลยอะนะคะ เดี๋ยวขอ อนุญาตนะคะ จะท้าพิสูจน์ว่า เผ็ดอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า ไฟออกจากปากหรือเปล่า แล้วก็ พี่ Achara จะวางช้อนตะเกียบหรือว่าจะไปต่อนะคะ มาพิสูจน์กันเลยค่ะ ตามกันมาเลยนะคะ ต้องหายใจลึกๆ เด็กทารกห้ามลอกเลียนแบบนะคะ ผู้ใหญ่อายุ100 ปีขึ้นไปห้ามลอกเลียนแบบพี่ Achara นะคะ เฮ้ยกลัวจังเลย อันนี้แค่ใส่พริกหวานลงไปให้ดูน่าทานเฉยๆนะคะ ความจริงก็อยากจะใส่ผักลงไป แต่ว่าอยากจะพิสูจน์ความเผ็ดว่าแบบเพียวๆนะมันเผ็ดจริงแท้แค่ไหน เดี๋ยวพี่ Achara ขอ ชิมน้ำซอสของ บะหมี่ก่อนนะคะ รู้สึกเผ็ดจริงๆค่ะ เผ็ดนะคะ เผ็ด แล้วก็น้ำซอสออกจะออกหวานๆหน่อยนะคะ เผ็ดค่ะ เผ็ด เผ็ด เริ่มเผ็ดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะลองท้าพิสูจน์แบบทานร้อนๆนะคะ ยังมีควันขึ้นนะ เห็นไหมนะคะ เดี๋ยวพี่ Achara จะ ลองทานให้ดูนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่ Achara จะท้าพิสูจน์นะคะว่าจะไปต่อหรือจะวางช้อนนะคะเพื่อนๆ <laughs> มาท้าพิสูจน์กันเลยค่ะ ขอชิมบะหมี่เส้นก่อนนะคะ เส้นของเขาเส้นใหญ่นะ เส้นเหนียวนุ่มนะคะ เหนียวนุ่ม เหนียวแบบ พอดีพอดีนะคะ อย่าไปต้มจนเละเกินไป ก็ ถ้าจะบอกว่าเผ็ดจนไฟออกจากปากนี่ พี่อาจยังพอสู้ได้นะ อาจจะเป็นคำแรกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราทานต่อไปนะคะ ว่าพี่ Achara จะทานหมดไหมนะคะ เริ่มเผ็ดแล้วนะ เริ่มเผ็ดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพี่ Achara จะ กินต่อหรือจะวางช้อนนะคะ เริ่มแล้วนะคะ ปกติเป็นคนที่ทานเผ็ดสมัยเด็กเลยอะแต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วอะนะ แต่ก็ยังสู้ได้นะ ยังสู้ได้ ยังสู้ได้อยู่ พอสู้ได้ค่ะ เดี๋ยว <laughs> จะลองไปดูนะคะว่าหมดไหมนะคะ บุนดักนะไม่ทราบว่าพี่ Achara อ่านถูกหรือเปล่าเนาะ ยี่ห้อบุนดักเนี่ย จิ้มแบบขี้มูกไหลนะคะ <laughs> จะต่อไปไหวไหมเนาะ มีสาหร่ายด้วยค่ะ เผ็ดถึงใจเหมือนกันเนาะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้ว มีซึดขี้มูกด้วย <laughs> ซึดน้ำมูกด้วยนะคะ ขออภัยนะคะ เพราะว่า ความเผ็ดค่ะ ความเผ็ด คลิปนี้นะคะ ห้ามลอกเลียนแบบนะ เด็กแรกเกิดนะ ผู้ใหญ่อายุ100 ปีขึ้นไปก็ห้ามเลียนแบบนะคะ พี่อัชราไม่รับประกันเนาะ เริ่มมีไฟออกจากปากแล้วมั้งเนี่ย นี่นะคะ ดูรูปเขาไฟออกจากปาก นี่นี่นี่ เห็นไหมกินแล้วไฟออกจากปากเลย ทั้งน้ำทั้งเนื้อพร้อมกันนะคะ เพื่อจะได้ รู้ว่าเผ็ดแท้แค่ไหนนะ ขี้มูกไหลค่ะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ต้องค่อยๆทานนะ อย่ามูมาม ไม่นั้นเดี๋ยวจะสำลักนะคะ จะสังเกตด้วยว่า พี่อัชราไม่มีน้ำไว้ทานนะ ไม่มีน้ำไว้เลย ข้างๆสังเกตดูนะ เพื่อจะท้าพิสูจน์ว่า ตัวเองจะรับความเผ็ดนั้นได้ไหม ตอนนี้ก็ครึ่งชามแล้วนะคะ ไหนอร่อย สรุปนะคะ เผ็ดไม่ได้ถึงขนาดไฟออกจากปากเลยนะคะ ทานได้ค่ะ เห็นไหมพี่อัชราทานได้ไม่เหมือนแบบ ถึงขนาดแบบร้อนทนไม่ไหวนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เผ็ดนะคะ ก็ไม่ได้วางช้อนนะคะ กินได้เรื่อยๆจนหมด จนใกล้จะหมดจานแล้วนะคะ เผ็ดพอประมาณนะคะ สำหรับคนที่ทานเผ็ดไม่ได้ สำหรับพี่นะ แต่ชลาก็จะทานให้หมดเลยนะคะ แต่ยอมรับนะคะว่าน้ำของเขาก็เผ็ดนะ โอเคนะคะ ก็ถือว่า ทานได้ค่ะ พี่อัชราไม่ได้วางช้อนเลยนะคะ ก็คือทานจนหมดนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเผ็ดไหม เผ็ดค่ะ แต่เผ็ดในระดับที่ สำหรับคนที่กินเผ็ดไม่ได้แบบพี่อัชรานะ ก็ถือว่าผ่านนะคะ แต่มันก็ยังมีความเผ็ด แต่สังเกตได้ว่าพี่อัชราไม่ได้มีน้ำไว้ดื่มข้างๆเลยนะคะ ไม่ได้แอบไปดื่มน้ำ ก็ใครอยากจะลองท้าพิสูจน์ดูนะคะ ว่าเผ็ดจริงแท้แค่ไหน อย่าเชื่อพี่อัชราเยอะเกินไปนะคะ ลองท้าพิสูจน์กันดูว่าเผ็ดจริงหรือเปล่า แต่ขอบอกไว้เลยว่าหมดนะคะ นี่สำหรับคนที่ไม่ได้ทานเผ็ดแบบพี่อัชรานะ เดี๋ยวจะหลังจากนี้ไปพี่อัชราก็จะซดน้ำซุปให้หมดเลยนะคะ วันนี้พี่อัชราขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่มาท้าพิสูจน์ในความเผ็ดของบะหมี่สำเร็จรูปของบุญดักนะคะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยยี่ห้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็มาท้าพิสูจน์กันให้เห็นแล้วว่าพี่อัชราไปได้แล้วก็ไม่ได้วางช้อนเลยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลย หากชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ และที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่ง เอาไว้ชมคลิปใหม่ๆของพี่อัชรานะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นอะไร หมดเกลี้ยงเลยนะคะ ก็เผ็ดพอสมควร